อยู่ในมือแล้วครับนี่ GoPro Hero สองพันยี่สิบสี่ ตัวเล็กน่ารักมาก ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท นะ ถามว่าตัวนี้ ของเขาก็คือมันเปลี่ยนแบตไม่ได้ มันเปลี่ยนแบตไม่ได้แล้วก็ ถ่าย frame rate สูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรม แบตหนึ่งก้อนเนี่ย อืม ถ้าจำไม่ผิด ถ้าถ่าย สี่ เค เนี่ย เอ่อ จะถ่ายแบตหนึ่ง หนึ่งชาร์จเนี่ย ร้อยนาทีนะ สี่ เค ส่วน Full เอช ดี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นาที ตัวเล็กมาก น้ำหนักอยู่ประมาณ ไม่ถึงร้อยกรัมดีอะนะครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดได้เปล่า แต่ว่าเป็น GoPro ที่น่ารักมากนะครับ ในตัวเริ่มต้น กดใช้ได้เลย แล้วก็ ตัวด้านล่าง ฐานฐาน ตัวชาร์จ เอ่อ ตัว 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 ด้านล่าง จะอยู่ด้านล่าง เป็น mounting mounting อยู่แค่นี้เอง mounting จะไม่เหมือนกับรุ่นพี่ จะไม่เหมือนตัว สิบสาม Black ที่ต่อ magnetic ได้ แล้วก็มี เอ่อ ต่อขาตั้งตรงกลางได้นะ เดี๋ยวไปดูตัว สิบสาม กัน ตัวนี้เป็น full set ครับ Hero สิบสาม Black เป็นตัว Creator Edition ก็จะได้ตัว Media Mod ด้วย แล้วก็ตัว ไม้ที่เป็น ถ้าจะเป็น Power Bank ในตัว สองหมื่นสามพัน ประมาณ สองหมื่นสามพัน บวกลบนะ สามห้าร้อย สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เนี่ย เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดู นะครับ ก็สิ่งที่ถ่ายได้ ไอ้สิ่งที่สามารถใช้ได้นะครับ Media Mod จะใช้กับตัว สิบสอง ลงมาได้นะ ยกเว้น ตัวแบตที่ แบตใหญ่ขึ้นของตัว สิบสาม เนี่ย จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ นะ ตัวนี้ก็ สิบสาม สิบสาม Black ที่เป็นตัว Creator ครบเลยอะ มีไฟ มี Media Mod มาด้วย คุ้มนะ เพราะว่าตัว ตัวกล้องอย่างเดียวก็หมื่น หมื่นห้าเก้าร้อยแล้วนะ ก็ เฉลี่ยเฉลี่ยอีกก็เพิ่มประมาณ แปดพัน โดยประมาณนะครับ ชุดคิด ชุดคิดที่เพิ่มเข้ามาของ สิบสาม เลย สิบสาม เพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่มี Ultra Wide มี Ultra Wide ที่ใส่ ใส่ปุ๊บแล้วก็กล้องจะ detect เลย <coughs> กล้องจะ detect ในตัวเลยนะครับ ก็คือใส่ปุ๊บ กล้องจะจับได้ว่าเป็นใส่เป็น wide Ultra Wide Lens เข้ามานะ อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือ Anamorphic Anamorphic เนี่ยไม่อยู่ Anamorphic อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็น Macro Macro เป็น อ่า เป็นเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็น Manual Focus สามารถบิดได้ด้วย บิดหาระยะได้ด้วย แล้วมี Peaking Focus ในตัวของ สิบสาม ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น ดี filter นะ เอ็น ดี filter ที่ตั้งแต่ มีแปด สี่ แปด สิบหก สาม สอง ครบเลยนะ สำหรับถ่ายแบบ motion blur นะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สิบสาม สิบสาม ตัวเปล่า ตัวเปล่าๆนะก็ หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ น้ำน้ำหนักใช้ได้ เปลี่ยนก็เปลี่ยน เปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวฟิลเตอร์ก็บิดออกมา บิดตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็มี จริงๆอยากจะเห็นตัว อยากจะเห็นตัว Anamorphic ด้วย แต่ว่า Anamorphic ก็น่าจะเก็บเอาไว้นะครับ นี่ก็เป็นตัว GoPro Hero สิบสาม Black นะ ราคาก็จะ อ่า เจ็ดพันเก้าร้อย ในตัว ตัวเนี้ย ตัว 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 ตัวเล็ก ตัว Hero แล้วก็ หมื่นห้าพันเก้าร้อย ตัวนี้ แล้วก็ หมื่นสองพันสามร้อย ห้าร้อย หรือ เก้าร้อย เนี่ย ตัวนี้นะครับ